สวัสดีเช้าอันสดใส วันนี้เราจะมาทำบุญกันนะคะ
ที่ศิวลึง
ที่วัด
โดยมีความเชื่อว่าน้ำบริสุทธิ์สะอาดใดๆก็ตาม
ป่าแดดค่ะ
ที่ได้สงผ่านศิวลึงและเจดีย์ขององค์
เมื่อกี้มีคนโทรมาถามแล้วว่าจะเอาชุดไหว้หรือเปล่า
เจ้า ซึ่งเป็นตัวแทนขององค์พระศิวะเจ้า
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะกราบแล้วก็ทำบุญ
และพระแม่อุมาเทวีเจ้า น้ำสะอาดบริสุทธิ์นั้นที่เราได้กระทำการกระซิบหูหนูแล้ว
ปกติ ที่นี่จะมีชื่อเสียง
น้อมนำน้ำอันบริสุทธิ์สงที่ศิวลึงแล้ว
ของการขอพรนะคะ
ให้เรานำเทียนที่เราได้บูชานั้น
ซึ่งทุกคนจะมาบูชา
ไปขอพรแล้วลงมาจุดในตะเกียงเจ้าชีวิต
พระพิฆเนศกันค่ะ
น้อมนำไปปักที่หน้าองค์ท้าวมหาพรหมพร้อมอธิษฐานขอพรต่อ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำบุญนะเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะเลยว่าเราจะทำบุญ
พระองค์ท่านจะก่อให้เกิดความสงบสุข ความร่มเย็นเป็นสุขความเจริญก้าวหน้า
แบบ ไหน
เคราะห์ร้ายกลับกลายเป็นดีในฉับพลัน
นี่ สร้างพุทธมณฑลการเล่าเรียนของพระภิกษุ
เคราะห์หนักก็จะกลายเป็นเบา
แผ่นทองค่าน้ำค่าไฟ
ด้วยบารมีพรหมลิขิตชีวิตให้เป็นมงคล
อบรมประชาชนโครงการอาหารกลางวันอุ้ยเยอะแยะเลย
จากนั้นเราจึงมาน้อมนำมาสามรอบด้วยกันนั้น
อันนี้เขียนผิดนะจ๊ะ
เพื่อให้พระองค์ทรงได้เล็งเห็นความศรัทธา
ทุระกันดารนะ
ความตั้งใจที่เรามีต่อพระองค์ท่านอย่างยิ่งยวดด้วยแล้ว
เดี๋ยว ครูไหวจับตีเลย
ด้วย
เดี๋ยวเราจะไปกราบ องค์พระเจ้าตาหวานนะคะ ตรงจุดนั้นก็จะมีแบบท้าวเวสสุวรรณนะคะ เฮ้ยอยู่นี่มีลำแก้บนด้วยนะคะเนี่ย
รัชนีกรครับ ขอเทียนครับ
นี่นะคะ ดาราช่องของเรา ทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไป ถ่ายทำให้ป่ะ อยู่นี่มีลำแก้บนด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปตรงศาลาตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าจะมี พระพิฆเนศ แล้วก็คนที่มาถวาย ถาดผลไม้กับพระพิฆเนศนะคะ อย่าลืมถอดรองเท้านะ
ติยัมปิโอประพิกเนสุวันสริปราสิทธิเมจมหาลาโภตติยัมปิโอประพิกเนสุวันสริปราสิทธิเมจมหาลาโภ โอมกังงนปัตตเยนามาหะ โอมกังงนปัตตเยนามาหะโอมกังงนปัตตเยนามาหะขอองค์พระมหาพิฆเนศวรผู้เป็น
ผู้ประสบความสำเร็จ
โอมกังงนปัตตเยนามาหะ โอมกังงนปัตตเยนามาหะ โอมกังงนปัตตเยนามาหะ
ผู้มีนามว่า
เรามาดูของ ไหว้กันนะคะ อันเนี้ยเป็นธัญพืชอ่ะ น่าจะสำหรับหนูที่เป็นบริวารของพระพิฆเนศนะคะ หลังจากวางของไหว้แล้วก็ต้องไปจุดเทียนนะคะ เพื่อบูชาท่าน ก็จะเป็นอันจบพิธี